สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมารีวิว ของที่เข้ามาวันนี้นะคะ ก็เมื่อวานก็มีไปแล้วล็อตหนึ่งวันนี้ก็มีอีกล็อตหนึ่งนะคะ เป็นล็อตของวันที่ อ่ายี่สิบสองนะ ไม่ใช่สี่ยี่สิบเก้านะคะ ก็ มาตอนนี้มาบ่อย นะเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันเลยนะคะ อย่างแรกนะใส่ถุงมาก็จะเป็น ปลานะคะ ตอนแรกคิดว่าจะตัวใหญ่กว่านี้นะ แต่ตัวเล็กมาก ปลาโทริยากิ นี่นะคะ แท็กแบบน่ารัก ของของญี่ปุ่นภาษาญี่ปุ่นหรือเปล่าก็ไม่รู้ ต่อมาค่ะก็จะเป็น หนึ่งหนึ่งถุงนี้หมดไปแล้วนะ เก็บถุงไว้ ต่อมาก็จะเป็นกล้วยนะคะ กล้วย แล้วก็เป็น ตัวลาย เคยเอามาขายแล้วรอบหนึ่งนะ ก็ขายดีอยู่แหละ นะคะ ตัวลาย ถ้าคลิปนานไปต้องขอโทษนะคะ ต่อมาก็จะเป็น โดนัท Hello Kitty นะ อันนี้จะเป็นของปีเก่านะคะ เราก็ดูไม่เป็นเนาะว่าปีไหน เดี๋ยวขอหาดูก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ อ๋อหนึ่งพันเก้าร้อยใช่เปล่า ไม่รู้นะคะ น่าจะตรงหนึ่งพัน แอดหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหกนะคะ ก็ปีเก่ามันก็จะถูกกว่าปีนี้นะคะ ก็มีหลายสีหลายลายเลย ต่อมานะคะ ก็หมดไปแล้วถุง ต่อมาก็จะเป็นไอติมแบบนี้นะ ตรงนี้มันจะบีบไม่ได้แต่ว่าตรงข้างในมันบีบบีบได้นะคะ สโล สโลนะคะ น่ารัก แล้วต่อมานะคะก็จะเป็น ไข่ค่ะ ไข่ขายดีก็เลยเอามาเยอะนะ เอามาทุกร้านเลย แล้วต่อมาก็จะเป็นเอ่อแป๊บนึงนะคะ เป็นแยมโลนะคะ เรามีแยมโลของเบโดแล้ว อันนี้จะเป็นแยมโลของลูซิโอนะคะ ก็เวลาสั่งก็บอกด้วยนะว่าเอาของอะไรนะคะ เดี๋ยวมาดูรวมกันเลยนะคะ รวมแล้วก็มีประมาณนี้เลยนะคะ ก็จะมี เรามารีวิว มีไข่ทั้งหมดสองฟองนะคะ หน้าตามนี้เลยนะดูไว้นะคะ แล้วก็จะเป็นแยมโลสี่ชิ้นค่ะ แยมโลของลูซิโอนะคะ สีตามนี้เลยนะ แล้วก็จะเป็นไอติม ไอติมทั้งหมดหกแท่งนะคะหกแท่งหกสี นี่นะ แล้วก็จะเป็น โดนัท Hello Kitty นะคะ นี่นะคะ ลายตามนี้เลยนะ มีทั้งหมดหกชิ้นค่ะ แล้วก็เป็นกล้วยนะ ไม่ใช่กล้วยยืดนะคะ จะเป็นกล้วยสกุชชี่ธรรมดา มีห้าชิ้นค่ะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นตัวลายนะคะ มีสามชิ้น เป็นหน้าแบบนี้ทั้งหมดทั้งสามชิ้นเลยนะคะ แล้วก็จะเป็น อ๋อ แล้วตัวไข่ไปใบหนึ่งนะคะ ไข่มีทั้งหมด อ๋อ ครบแล้วครบแล้วเพราะเอิญปนกันโทษทีค่ะ ก็จะเป็นปลานะคะ ปลามันจะมีทั้งหมด โหแท็กใหญ่กว่าตัวปลาอีกอะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวนะคะหกสีนะคะ ของตามนี้เลยนะคะ ไอ ดี ไลน์ เดี๋ยวเราให้ไว้ใต้คลิป แล้วก็ให้ไว้บนชื่อคลิปด้วยนะคะ ก็จะแจ้งว่า ไอ ดี ไลน์ Y A M U N A A อะค่ะ มันไม่ต้องทักมาแล้วนะคะ อันนั้นไม่ใช้แล้วนะคะ ใช้อันใหม่นะคะ อันใหม่ก็คือ komonwan สองห้าหนึ่งเก้า นะคะ K O M O N W A N สองห้าหนึ่งเก้า ถ้าฟังไม่ทันเดี๋ยวให้ไว้ที่ชื่อคลิปแล้วก็ใต้คลิปนะคะ ก็กรุณาอ่านใต้คลิปก่อนสั่งซื้อก็วันนี้ก็ไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันนะคะ